ช่วงที่แล้วคุณโอพาไปบ้านหน้าอยู่แบบรับทรัพย์ว่าจะต้องจัดยังไงใช่ไหมครัอ่าส่วนช่วงนี้ก็ยังคงรับทรัพย์กันอยู่แต่ว่าก็จะต้องมีอะไรติดตัวเพื่อเป็นการเสริมดวงเสริมชะตาเรื่องโชคลาภกันนิดนึงนะวันนี้เป็นผ้าพันคอผ้าพันคอมหายันรวยสิบทิศเราเคยคุยกันไปแล้วใช่เมื่อสองสัปดาห์ก่อนช่วงสงกรานต์่าราะว่า ท่านผู้ชมมีคนสนใจเยอะมากใช่ออกาะดัไปเนี่ยนะฮะคนโทรศัพท์ไปสอบถามเนี่ยนะฮะโอ้โหล้นหลามจริงๆวันนี้เลยขอเอามาให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะเพราะวันนั้นคุณโอ๋เนี่ยแอบไม่พลาดอยู่พลาดอยู่เดี๋ยวไปดูกันนะครับผ้าพันคอมหายันรวยสิบทิศครับผู้หญิงจะกันเยอะครับท่านผู้ชมฮะนี่คือผ้าพันคอแต่ไม่ใช่ผ้าพันคอธรรมดาเพราะว่าเป็นผ้าพันคอที่ลงอักขรโดยอาจารย์ไพโร์ลื่นวิชานะครับ คนที่จะมาบอกเล่าประสบการณ์ของเราใน<ม>วันนี้เธอได้มาปุ๊บเธอมาใช้ใช้เสร็จเธอบอกเฮ้ยก็เป็น<ฮ>ไปตามที่เขาว่ากันจริงๆวันนี้เลยอยากจะมาบอกกล่าวเรื่องดีๆบอกเล่าประสบการณ์นะคุณมิ้นสอละนครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะุณมิ้นครับสวัสดีค่ะคุณผู้ชม<อ>มีกี่ผืนแล้วสองผืนค่ะสองผืนสองผืนแล้วเล่าให้ฟังหน่อยอะไรยังไงคือเอาจริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนที่ที่ก็ เขาเรียกว่าอะไรทําบุญไหว้พระสวดมนต์ปฏิบัติธรรมปล่อยปลาทําอะไรเท่าที่เราทําได้อยู่แล้วโดยปกตินะคะแต่มีความรู้สึกว่าช่วงประมาณปลายปี62ขออนุญาตเล่าประสบการณ์ตัวเองเลยแล้วกันปลายปี62สอง่ะมันเป็นช่วงที่มีนาดวงตกคือตกมากถึงขนาดที่ว่าไม่มีงานเลยมไม่มีงานไม่มีเงินไม่มีรายได้เข้ามาณน,นาทีนั้นปลายปี6กอะ่ะคือแบบทำไงเดีย่ะค่าบ้านค่ารถส่งพ่อส่งแม่ ค่ากินค่าใช้เรายังมันฟิกอ่ะแต่เราไม่มีงานเลยอ่ะทำยังไงดีเอาเสื้อผ้าตัวเองมาไลฟ์ขายขายจากตัวละร้อย<ม>เฮ้ยไม่มีคนซื้อสองตัวร้อยยังยังไม่มีคนซื้อ <laughs> อาสามตัวร้อยเลยแล้วกันส่งฟรีขอให้มีตังกินข้าวช่วงนั้นอ่ะคือมีความรู้สึกว่าแบบอะไรที่เป็นตังอ์ะเราเอาก่อนแล้วที่สําคัญอย่างหนึ่งคือมันไม่มีรายได้เข้ามา <laughs> พอมันไม่มีรายได้ปุ๊บอ่ะเราถึงขนาดที่ เอาเงินขวัญถุงนะคะอที่พ่อแม่ให้เลขท้ายดีเลขประจําตัวเงินขวัญถุงเวลามันอยู่ในกระเป๋าตังค์มันจะเป็นรอยพับแล้วต้องแงะออกมามันจะดังแก๋กๆๆก๋เกีเยผู้ชมต้องมาใช้ชมคือเอาขวัญถุงออกมาใช้แล้วอ่ะแล้วแล้วมันก็ยังไม่พอเพราะว่าใครใช้จ่ายเรามารออยู่ทีเนี้ยมินก็เริ่มแบบเริ่มมีคนแบบสงสารมั้งเวลาเราไปเราไปเจอใครเงี้ยเราไปทํางานเรามีงาน โหเดือนหนึ่งมีงานสองงานดีใจมากเลยนะตอนนั้นน่ะคือไปถึงปุ๊บอะโชคดีมากบางที่ที่เราถ่ายรายการเขามีข้าวกองให้กับแขกรับเชิญอะกินมิน้ะเอาข้าวจากกองถ่ายมากินคุณลำบากขนาดนั้นเลยไม่มีใครรู้ไงพี่เป้ปลายปีเรายังเจอกันอยู่นะใช่ไม่รู้เลยเรายังเจอกันอยู่พูดแล้วมันตาจะไหลคือมันจะเป็นมุมหนึ่งที่แบบมันก็ไม่ได้เล่าให้ใครฟังแล้วปากก่าพอนาทีนั้นมันแย่มากๆปุ๊บเนี่ยเราอะถึงขนาด ไม่รู้ว่าตู้เ TM มันกดเงินแบงค์50บาทไม่ได้มิ้นมีตังอยู่ใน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 เอทีเอ็มมา50บาทมิ้นไปกดตังเ์ื่อเพื่อเพื่อจะเอาเพื่อจะเอาเงิน50บาทมาทุบตู้เฮ้ยทำไมเงิน50บาทไม่ออกมาวะปักว่าคนต่อแถวข้างหลังคุณครับตู้ ATM อมมันมันออกได้แบงค์ละร้อยครับต่ำสุดต่าสุดไม่รู้เราก็เลยเอาสมุดบัญชีทั้งหมดเนี่ยที่เรามีอยู่เนี่ยสามสี่เล่มไปปิดบัญชีทั้งหมดได้ตังมาประมาณ300หรือ800บาทไม่รู้เรา่ะกินข้าวกองถ่ายได้แต่หมาเราที่เเราลี้ยงะ เราต้องซื้ออาหารให้เขาก็อยู่กันอย่างนั้นจนกระทั่งไม่ไหวละนี่มันถมถมถมมาเรื่อยๆก็เลยไปกู้นอกระบบจนกระลั่งกู้จากหลักหมื่นกลายเป็นหลักแสนจากแสนเป็นห้าแสนทบต้นทบดอกเพราะกู้นอกระบบมันง่ายรเราไม่เป็นคนไม่มีเครดิตแล้วแล้วด้วยความที่มันคุณผู้ชมมิ้นจะบอกเลยว่ามิ้นเข้าใจเลยนะเวลาดวงมันตกอะ่ะมันเหมือนคนจมน้ําอ่ะ คนจมน้ำอะคือแบบมันคว้าอะไรไม่ได้มันหายใจไม่ออกมันอึนอดอัดนะลืมตาตื่นมาตอนเช้าจะกินอะไรนี่คือประโยคที่มินถามตัวเองตลอดจกนกระทั่งมีเพื่อนนอกวงการคนหนึ่งบอกแกแกเชื่อสายมูไหม,มถ้าแกเชื่อสายมูอ่ะเดี๋ยวฉันพาแกไปเจออาจารย์ไพโรธรื่นวิชาซึ่งมินบอกเลยว่ามินไม่รู้จักอาจารย์ไพโรธรื่นวิชาแต่มินเชื่อเพื่อนอพอเพื่อนอะการงานดีการเงินดีความรักดีลูกดีฐานะดีแถมบ้านรวยแต่เพื่อนคงสงสารค พาไปเจออาจารย์ไพโรธลื่นวิชาก่อนไปเราก็มีความสึกว่าทําไมเราต้องไปเจอเป็นใครเป็นใครอาจารย์ไพโรธเป็นใครก็เลยหาข้อมูลเข้าข่าวอาจารย์ไพโรธลื่นวิชานะคุณผู้ชมท่านเนี้ยสี่ปีที่แล้วอาจารย์นิมิตฝันถึงหลวงปู่ธรรมโชตซึ่งหลวงปู่ธรรมโชตเนี่ยเป็นคนเขียนยันให้กับชาวบ้านบางระจารันสมัยกร,ร,รุงศรีอยุธยาฝันถึงหลวงปู่ธรรมโชติติดต่อกัน4ปีโดยที่ไม่รู้เลยว่าพระองค์นี้เป็นใครพระองค์นี้มาเข้าฝันทุกวัน มาบอกให้อาจารย์ไพโรธพูดแล้วขรุกเนาะบอกมาบอกให้อาจารย์ไพโรธท่านนี้เขียนยันช่วยมนุษย์<อ>แล้วอาจารย์เขียนยันไม่เป็นนะ<อ>จนกระทั่งวันสุดท้ายที่อาจารย์น่ยได้เจอพระองค์เนี้ในฝันก็เลยถามว่า หลวงปู่ชื่ออะไรก็ได้รู้ว่าเป็นหลวงปู่ธรรมโชติแล้วก็เลยเอากระดาษ A 4ค่ะมานั่งเขียนยันซึ่งเขียนไม่เป็นปรากฏว่าอาจารย์ไพโรธเขียนยันเนาะแล้วคนรอบข้างอย่างญาติพี่น้องเห็นเอ้ยลายสวยดีอเอาพกใส่กระเป๋าอเอาไปแปะไว้ที่ฝาบ้านชีวิตเขาดีทําให้อาจารย์ไพโรธอะเริ่มมีชื่อเสียงในเรื่องของการเขียนยันช่วยคนตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้แล้วมีมาทราบข้อมูลอีกว่าอาจารย์ไพโรธเรื่องวิชาท่านเนี้ยเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังความสําเร็จของดารานักแสดงเซเลปไฮโซคนดังนักการเมืองหลาายคนมก เอาที่เอ่ยชื่อได้หมอเสงียงเขียนยันให้หมอเสงนะคะเนี่ยค่ะอารอสสมบัติคุณผู้ชมนะคะแล้วก็คุณแจ็คแฟนฉันพี่หนึ่งจักรวาลคุณบอยพิษณุแม่สีตาประสบความสำเร็จทั้งนั้นดังดังปังปังทั้งนั้นเนี่ยค่ะหมอเสงเนี่ยค่ะเราก็เลยมีความสึกโอเคเราหาข้อมูลแล้วได้อาจารย์ไพโรจน่าจะช่วยเราได้ไปพอไปถึงปุ๊บไปยกมือไหว้อาจารย์อาจารย์คะหนูอยากได้ยันแบบเพื่อนหนูอะค่ะอาจารย์มันเหมือนแบบ ไม่หมดที่พึ่งแล้วมาละอะไรก็ได้นี่คือความหวังแล้วของเราอาจารย์จะต้องทําให้เรากลับมามีข้าวกินมีเงินใช้อาจารย์คะอาจารย์เขียนยันให้หนูนได้ไหมคะอาจารย์บอกได้ลูกรอคิวประมาณปีหน้าได้อาจารย์อาจารย์คะเอาเม็ดคูณเม็ดเท่ากับเพื่อนหนูเลยได้ไหมได้ลูกประมาณแสนหนึ่งแล้วนาทีนั้นน่ะความโชคดีของนี้คือคุณปื้มอ่ะคุณปื้มเห็นไหมคะคนที่นั่งข้างๆเมื่อกี้เป็นคนที่เป็นลูกศิษย์คนแรกคนสนิทที่อาจารย์รักมาก คุณปื้มอยู่กับอาจารย์ไพโรธพอดีวันนั้นน่ะหนูยกมือไหว้อาจารย์ไพโรธอาจารย์คะเขียนยันให้หนูเถอะคุณปื้มก็เลยบอกอาจารย์บอกอาจารย์ครับเรามีผ้าพันคอไม่ใช่เหรอให้น้องเนี่ยเขาเอาไปใช้ก่อนผ้าพ <โ can S 2> ันคอที่ <พา S 1> ที่ที่เนี่ยนะใช่อะผ้พาพันคอผืนนี้คุณผู้มชม,อมเอาไปให้น้องบูชาก่อนราคาหยิบจับได้ถ้าชีวิตน้องดีเดี๋ยวค่อยว่ากันคุณผู้ชมเชื่อไหมคุณผู้ชมเชื่อไหมมิ้นน่ะได้ผ้าพันคอมันเดือนกุมภาพันธ์ซึ่งเดือนกุมภาพันธ์นั้นน่ะเป็นเดือนที่ โควิดมาใช่กุมภาพันธ์ปีที่แล้วปีที่แล้วกุมภาพันธ์ปีที่แล้วโคว COVID ิดเพิ่งมาใช่ทุกคนแกว่งหมดการเงินการงานแกว่งหมดคุณผู้ชมเชื่อป่ะมิน้นมีงานทุกวันตั้งแต่ได้ผ้าพันคอมาอมแล้วสามารถปลดหนี้นอกระบบ5 0,000นบาทพร้อมดอกได้เดือนอม,มิถุนายน แล้วขายที่ดินตัวเองได้ในเดือนกันยายนแล้วไปซื้อรถป้ายแดงให้พ่อแม่1นึคันเงินสดแล้วปิดบ้านที่เชียงราย1นึ่งล้านสามแสนห้านบาทได้นี่พ่อแม่มีเหคนที่จะไม่ไม่มีแทบจะไม่มีข้าวกินอ่ะนะใช่เอกดูผู้ละครูลวภาพบันคอนี่คือภาพันคอที่ลงยันใช่ไหมลงยันโดยอาจารย์ไพโลดใช่ค่ะครับคือต้องบอกคุณผู้ชมว่า นี่คือสิ่งที่มิ้นเนี่ยบ้านมิ้นนี่คือสิ่งที่ที่มิ้นได้จากการที่ที่มิ้นมิ้นศรัทธามีความเช,ชื่อศรัทธาปฏิหารเกิดเพราะฉะนั้นมิ้นจะบอกเลยนะคะว่าวันนี้ใครที่ ช้อแท้หมดกําลังใจใจเย็นๆถ้าคุณเชื่อศรัทธาปฏิหารเกิดจริงๆเพราะว่าภาพันคอที่คุณเห็นอยู่ตรงนี้คือมิ้นจะบอกเลยนะคะว่าเป็น,นเป็น,เป,นเป็นยันเป็น,บบนอ<า>ักขระจริงๆ,ๆค่ะที่อาจารย์ไพโรธรื่นวิชาเนี่ยท่านเขียนลงพย,ยันจริงๆแต่ท่านอนุญาตให้คุณปลื้มลูกศิษย์คนเดียวของท่านเนี่ยเอาอักขระยันทั้งหมดที่มีพุทธคุณนะคะเดียวกันกับที่อาจารย์เขียนมือจริงลงภาพพันคอเจ้าเดียวเท่านั้นอันนี้อันนี้คือใช่ใช่ภาพอินเสิร์ตนี่คือใช่ภาพ ใช่ค่ะหยับต้นฉบับที่ที่อาจารย์เขียนใช่ค่ะแล้วคุณป้มก็เลยเอาเอาจากต้นฉบับเนี่ยมามาลงผ้าพันคอแล้วผ้าพันคอเนี่ยอาจารย์ทํามา9สีเพราะฉะนั้นคุณเกิดวันไหนใช้สีนั้นแต่สีที่เพิ่มมาคือสีรุ้งที่มินใช้อยู่กับสีดานะคะเพราะฉะนั้นแล้วต้องบอกคุณผู้ชมเลยว่าอัขระทุกอย่างนะเมตตาร่ารวยค้าขายสมหวังการเงินการงานความรักอยู่ในนี้หมด9สีแล้วก็ถ้าคุณได้ไปคุณจะได้เป็นบ็อกเซตแบบนี้แล้วมีพักคาถาสั้นๆให้กับคุณวิธีการคือท่องให้จบปุ๊บ ขอเลยค่ะวันนี้บอกคุณผู้ชมเลยนะคะว่าอาจารย์ให้มาแล้วให้มาแค่ภายใน5นาทีนี้ให้มาบูชากี่สายก็ได้ใช่ไหมฮะกี่สายก็ได้1คนเอากี่ชุดก็ได้หน้าเพจเราจำหน่ายอยู่ที่5,990บาทใครสนใจกดมาที่หมายเลขนี้ได้เลยนะคะที่หมายเลขโทรศัพท์นะคะ0 2 1 2 1 1 5 9 9หรือแอดไลน์มาที่นะคะยัน88พิมพ์ตัวแอดก่อนนะคะ คุณจะได้ราคา1,990บาทเท่านั้นจาก5,900เหลือ1,990แล้วส่งฟรีทุกสายด้วยนะคะแล้วส่งฟรีทุกสายด้วยเพราะฉะนั้นเบอร์โทรศัพท์02121 1599หรือแอดไลน์มาได้ที่แอดยัน88 YAN นะคะแอด YAN 88ให้ภายใน5นาที5นาทีเท่านั้นนะ5นาทีนี้คุณจะซื้อกี่ผืนคุณจะบูชากี่ผืนคุณจะเอากี่ผืนก็ได้ทเท่านันเท่านั้แล้วขออนุญาตบอกคุณผู้ชมว่า อาจารย์ไพรโรจเรื่องวิชาไม่เขียนยันจริงกับมือแล้วนะคะท่านเลิกเขียนไปตั้งแต่ไปลายปีที่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากได้ยันจริงๆอักขระจริงๆพุทธคุณเดียวกับที่อาจารย์เขียนยันจริงๆต้องผ้งพาพันคอและโทรที่<ม>นี่เบอร์เดียวที่เป็นของแท้อของจริงะนะคะคืออย่าง,างมิน้นตอ่ะมิ้นบูชาแล้วมิ้นขอแต่เรื่องงานมิ้นก็จะมีงานทุกวันจนชีวิตดีจนทุกวันนี้ยังมีงานอยู่บางคนก็ขอเรื่องความรักได้แต่งงงแต่งงานแล้วแต่คนขอบางคนขอเรื่องโชคมีคนถูกรางวัลใหญ่ใหญ่มาก ใหญ่ใหญ่จนคนลุกอะอันนั้นคือแล้วแต่ดวงแต่สิ่งที่อาจารย์บอกเสมอคือได้ผ้าพันคอไปแล้วคิดดีทําดีประพฤติดียิ่งถือศีลห้าได้ยิ่งดีครับผ้าพันคอนี่ต้องไปทําพิธีอะไรก็ไม่ต้องเลยค่ะเวลาคุณโทรสั่งซื้อนะคะที่02121 1599หรือแอปไลน์มาก็ได้ที่แอดยัน88ปุ๊บเนี่ยพอของส่งถึงที่บ้านปุ๊บคุณจ่ายเงิน1990บาทปุ๊บเนี่ยของส่งที่บ้านปุ๊บนะ คุณแกะกล่องออกมาปุ๊บะนะคุณเอาพระคาถาเนี่ยท่องเลย,เ,ลยเอาไว้<อ>บนห,หัวนอนอใส่กรอบพันคอบเวลาคุณพกพาไปไหนเหมือนพระเครื่องอะค่ะ แต่อันนี้เป็นผ้าพันคอซึ่งอย่างมิ้นจะพกผ้าเครื่องมางทีแต่งตัวชุดเข้ารูปไม่ได้ผ้าพันคอสามารถพกไปไหนได้เครื่องประดับได้ด้วยใช่นะครับนะครับนะครับไลน์แอดยัน88แนะครับแล้วก็หมายเลขโทรศัพท์0 2 1 2 1 1 5 9 9นะครับ1,990ภายใน5นาทีนี้เท่านั้นและรายได้ส่วนหนึ่งนะครับก็นำไปทำบุญด้วยซึ่งตอนนี้อาจารย์กำลังสร้างอุโบสถที่วัดคำชโนดด้วยเพราะนั้นหลายๆคนก็ได้ร่วมอนุนาบุญด้วยนะครับโอ้ขอบคุณมาก ประสบการณ์กันขอบคุณครับคุณมิ้นครับขอบคุณครับฟังประสบการณ์ไปแล้วนะครับใครอยากรวยเร็วรวยแบบ10ทิศแบบนี้นะ0 2 1 2 1 1องหหรือไลน์แอดยาน8วเนเนี่ยนะครับก็เหลือไม่ถึง5นาทีนี้แล้วนะต้องรีบเลยนะครับจับให้โลดคนที่เขียนยันมีอะไรมาฝากถึงแฟนๆพี่ผู้ชมด้วยนะฮะเอาไปฟังกันหน่อยครับค่ะขอหน่วยอุรให้ท่าน คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาทุกประการนะครับขอให้เงินทองไหลมาเทมาครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขแล้วก็มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงปลอดจากโรคโควิดด้วยนะครับขอให้มีชีวิตดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นรวยขึ้นรวยขึ้นนะครับสวัสดีครับท<า>ุ้เลยสาธุาาเลยครับอาจารย์ครับปลอดโควิดปลอดโควิดนะ